โอ้โห
มันกำลังกินกาก
มันชอบเลยเหรอลุง
ฮะ
มันชอบเลยเหรอ
มันก็กินมันอย่างนี้แหละมันเริ่มหัดกินเป็นไง
อืม
อีกหน่อยนะ โอ้โหเห็นกำมังแล้ววิ่งใส่เลย
มันเป็นอะไรนะครับลุงเนี่ย
ฮะ
มันเป็นอะไรนะ
ถั่ว
เป็นถั่วเหลืองไง
ถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองแล้วเขามาทำน้ำเต้าหู้อ่ะ
ทำน้ำเต้าหู้
อ๋อ
คั้นทำน้ำเต้าหู้
กากมันอะกากน้ำเต้าหู้อะแหละกากถั่วเหลืองที่ทำน้ำเต้าหู้อะแหืละ
อ ม
เขาแช่น้ำแล้วก็เอาไปต้มต้มแล้วมาโม่
มันก็ถั่วเหลือง มันก็ถั่วเหลือง
แล้วเขาคั้นน้ำไปแล้ว
อืม
แล้วมันจะเป็นน้ำขาวๆแบบนมถั่วเหลืองอะ
จ้ะ
แสดงว่ามันกินแล้วโปรตีนสูงเลยเนี่ย
สูง
อืม กินกันใหญ่
แล้วมันจะโตเร็ว
โตไวด้วย
ถ้ามันกินได้นะมันโตเร็วเลย
โอ้โห
แล้วมันจะไม่อยากสนใจนมแล้ว
แล้วจะไปหา
อีแม่จะมาตอนไหนกูไม่สนมันอิ่มแล้วอะ
อ้าว
ซื้อที่ไหนได้ครับเนี่ย
ฮะ
หาซื้อที่ไหนได้
ก็คนที่คณะน้ำเต้าหู้ขาย
ต้องไปติดต่อเขาที่ทำน้ำเต้าหู้ตลาด
อืม
ที่อื่นเขาก็มี ตลาดเพอสันตลาด
กินเฉพาะ
ฉันสูตรนี้
กินเฉพาะตัวเล็กตัวใหญ่ไม่กินเหรอ
ตัวใหญ่มันก็กินสิ
ค้างคืนได้ไหม หรือกินวันต่อวันเลย
ค้างคืนต้องใส่ตู้เย็นไม่งั้นจะบูด
อ๋อใส่ตู้เย็น
ต้อง ใส่ตู้เย็นใส่
เราจะให้กินเรามาผึ่งให้หายเย็นก่อน
โอ้โหขนเมาวับเลย
เป็นหวัด
โอ
อ่ะ
้
ต้อง
มันจะมาให้กินเลย <laughs> มาผึ่งไว้ก่อน
2 วันเด็กก็ที่มุกเลย
เดี๋ยวเป็นหวัดเลย
แป๊บปั๊บ
ค้างคืนก็ไม่ได้
แต่แช่ตู้ได้แต่ต้องเอาออกมาผึ่งก่อน
อืม
ให้มันความเย็นเหลือน้อยลง
แต่ทั้งลุงมานี่กินวันต่อวันเหรอมั้งเนี่ย
ใหม่ๆไม่เคยมันก็ไม่เอานะ มันจะค่อยๆเล็มทีละนิดละหน่อยไป
ทีนี้ชักมันๆก็เอา
กินดี
<laughs> กินไปกินมาชักมันนะ
ต้องผสม ต้องผสมอะไรด้วยไหมครับเนี่ย
จ้ะ
ต้องผสมอะไรด้วยไหม
ไม่อะเพียว
เพียวๆเลย
โอ้เพียวๆเลยไม่ต้องผสมเลย
ๆเอามางั้นก็กินงั้น้
โอ กากเต้าหู้นะเขาเรียกนะ เนี่ย
เต้าหู้กาก น้ำเต้ากากเต้าหู้เนี่ย
คือ เด็กๆเพิ่งคลอดใหม่นะ เดือนสองเดือนกว่าๆเนี่ย โอ้ชอบกินมากแล้วกินแข็งแรงมาก โตไวด้วยลุงบอก
งั้นเขาเอากระเทาะเปลือกแล้วมาขายมั้ยที่เป็นกระสอบนะ
อืม
อืมใช่ แต่ตรงนั้นมันจะแห้งๆเนาะ
เปลือกมันเลย มันเปลือกแห้งๆกระเทาะเอาเม็ดในไปแล้ว
อย่างนี้ไม่ต้องกินนมแม่ก็อยู่ได้เลยเนี่ย
มันก็ต้องกินนมแม่มันก็ต้องกินช่วย แต่มันก็เบานมแม่มันแม่มันไม่โสมไหม มันกินได้นี้ซะแล้วแม่ไม่โสม
อืม
ช่วยเสริมนมแม่พูดง่ายๆซะ
ได้
เป็นอาหารที่ช่วยเสริมนมแม่
ถูกต้อง
อืมดีเลยเนี่ย
กากถั่วเหลืองอะ
เรามีให้กินนะ
ตามร้านอะร้านที่เขาขายน้ำเต้าหู้อะไปขอถามซื้อเขาอะ
ที่ทำเต้าหู้เนาะ ดีกว่าทิ้งเลยโปรตีนสูงแล้วมาจากถั่วเหลืองเนี่ย
มันช่วยนมแม่ได้เยอะมันอิ่มซะแล้วมันก็ไม่เฟ้นกินมาก
มันเป็นเหมือนกับว่ามันเป็นละเอียดด้วยเนาะเข้าไปมันก็เหมือนกับ กินข้าวบดข้าวอะไรไปอะ
เหมือนเด็กกินข้าวบด
อืม ถือว่าช่วยได้เยอะเลยล่ะ ถือว่าช่วยได้อาหารนมแม่ได้เยอะเลย
ช่วยแม่ดิแม่ไม่อ่าน เป็นสัตว์ไว
โอ้ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย
คิดว่างวันไหนน่ะ ไปกะหลุมให้หน่อยว่างวันไหนอ่ะหลุมหนองยังไม่เสร็จเลย ฉันจะให้จ้างไอ้นาดขุดหลุม ไอ้นาดไม่มีงาน จ้างมันขุดเลยหลุมไว้ เขานัดที่ฉันเมื่อวานน่ะนะ เออ ว่ามีปูกระเบื้องอีกงานต่ออีก เขาไปเหมาโน่นสวนหลวงไอ้ไหนไม่รู้
โอ้โหชอบมากเลยอ่ะ
ไอ้ประวานเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
ว่างแล้วไอ้ไปกะหลุมให้หน่อยฉันเคลียร์พื้นที่ไว้หมดแล้ว ไอ้นาดมันไม่มีงานมันอยากจะขุด
อ๋อให้ตัวผู้กินด้วย
ไอ้นี่มันกินมาตั้งแต่เล็กเลยฮะ
อ๋อ
มันกินมาตั้งแต่เล็กเลย
อ๋อ
ซื้อตัวเล็กมา
อ๋อเฮ้ย